สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้เจอกันนะคะเป็นไงบ้างเด็กๆได้ทำการบ้านกันบ้างหรือเปล่าคะสำหรับวันนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะคะในรายวิชาสุขศึกษาเป็นสัปดาห์ที่สิบ ในสัปดาห์ที่สิบนี้นะคะคุณครูนะคะมีการทดสอบเอาย้ำเลยนะคะมีการทดสอบเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่ง มีการทดสอบเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่งนะคะในรายวิชานี้ นะคะเพราะฉะนั้นทุกคน ช่วยบอกต่อเพื่อนๆให้ติดต่อได้ นะคะแล้วก็ทุกคนต้องสอบด้วยการทำข้อสอบนะคะ ให้ลูกทำในสมุดวิชาสุขศึกษา ลอกโจทย์ให้เรียบร้อยเขียนให้ถูกต้องสวยงามและส่งคุณครูนะคะภายในวันที่ห้าเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น ทำไมคุณครูใช้คำว่าเท่านั้นเพราะหลังจากคาบนี้ในสัปดาห์หน้านะคะเริ่มเรียนตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมในรายวิชาสุขศึกษาจะต้องเจอกับคุณครูท่านใหม่ นะคะซึ่งคุณครูชลอเนี่ยจะสอนคาบนี้เป็นคาบสุดท้ายแล้วก็ ไม่ได้สอนอะไรเยอะแค่มาทบทวนนะคะแล้วก็ให้ลูกอ่านหนังสือนะคะให้ทำงานค้างทั้งหมดที่ลูกค้างของคุณครูไว้นะคะให้ทยอยส่งทุกคน ทราบนะคะในส่วนของน้องป สาม เคยเรียนกับคุณครูมาแล้วนะคะขึ้นป สี่ ลูกก็ทราบแล้ววิธีการต้องทำแบบไหนอย่างไรสมุดทุกครั้งที่ลูกเรียนแล้วก็ลงวันที่ให้เรียบร้อยว่าเราเรียนกันตั้งแต่วันไหน บางคนยังไม่รู้วันเลยว่าคุณครูสอนวันไหนในรายวิชาสุขศึกษาใช่ไหมคะน้องลงวันที่ทุกครั้งที่ลูกเข้าเรียนในสมุดนะคะ ของคุณครูจะเริ่มอ่ะจะมีเรียนวันศุกร์นะคะน้อง ทุกศุกร์เลยคุณครูไม่หยุดเลยนะคะสอนทุกวันศุกร์เพราะฉะนั้นน้องนับรุ่นลงไปว่าแต่ละศุกร์เนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่แล้วเขียนงานทุกครั้งคุณครูสอนเรื่องอะไรในแต่ละอย่างน้อยให้มีหัวเรื่องก็ยังดีดีกว่าไม่มีอะไรเลยแล้วก็สรุปเนื้อหามาอันนั้น หนึ่งส่งสมุดนะคะ สองใบงานที่คุณครูให้ไป นะคะในสมุดทุกครั้งจะมีงานทุกครั้งที่เป็นการบ้านเพราะฉะนั้นลูกจะต้องทำให้เสร็จแล้วก็ส่งภายในวันที่ห้านะคะโดยการส่งวิธีการเดิมก็ถ่ายรูปส่งในไลน์คุณครูมานะคะวันนี้อ่ะมาทบทวน ในส่วนของเนื้อหาที่จะสอบ สิบคะแนนเนี้ยนะคะเป็นการตอบคำถาม แบบเติมคำนะคะเรื่องแรกก็คือคนที่ดี ทุกคนรักคนดีที่ทุกคนรักนะคะเป็นอย่างไรบ้างอ่าน้องก็สามารถตอบได้คนดีที่ทุกคนรักใช่ไหมคะพูดจาไพเราะช่วยทำการบ้านเพื่อนแบ่งขนมให้เพื่อนกินเห็นไหมคะนี่คือคนดีที่ทุกคนรักเรื่องนี้สอบแน่นอนว่าคนดีที่ทุกคนรักมีลักษณะอย่างไรบ้างนี่อาจจะเป็นแบบแนวนี้นะคะการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อสมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตนอย่างไรคะ อ่าต่อพี่ต่อน้องต่อพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว นี่ก็เป็นแนวข้อสอบนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่จะสอบนะคะก็คือการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อเพื่อนนอกจากครอบครัวแล้วก็ต้องต่อเพื่อนอ่ามีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ให้ความช่วยเหลือเพื่อนเมื่อยามเจ็บป่วยหรือเพื่อนประสบอุบัติเหตุให้เกียรติยกย่องอันนี้การปฏิบัติตนต่อเพื่อนนะคะอีกอันนึง ในส่วนของเรื่องอะไรเอ่ยอ่าในส่วนของเนื้อหาต่อไปที่เราจะ อ่าสอบนะคะก็คือ พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะคะพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศหมายความว่าอย่างไร อ่าแล้วก็ การปฏิบัติตนหลีกเลี่ยงจากพฤติกรรมเสี่ยงเราต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างคะ อ่าไม่เที่ยวกลางคืนไม่ติดสารเสพติดไม่มั่วสุมเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้คือการปฏิบัติตน นะคะอ่า อันนี้ก็เป็นแนวข้อสอบนะคะในส่วนของพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะคะอ่าการปฏิบัติตนให้เหมาะสมตามเพศเพศหญิงเพศชายวิถีเพศคืออะไร นะคะ ในส่วนของเนื้อหาทั้งหมดที่เรียนมานะคะแล้วก็ การปฏิเสธนะคะที่ เป็นอันตรายในเรื่องเพศสมมุติว่า มีคนแปลกหน้าให้ของเนี่ยเราควรทำอย่างไรนะคะ หยุดอันตรายทางเพศหยุดยังไงคะเช่นอย่ารับของแปลกหน้าหรืออาหารหรือน้ำดื่มใช่ไหมคะถ้ามีคนจะมาล่วงละเมิดทางเพศให้ร้องตะโกนหรือว่าร้องขอความช่วยเหลืออันนี้ หยุด อันตรายทางเพศนะคะก็เป็นแนวข้อสอบเช่นกันคือทุกเรื่องที่ครูสอนมาทั้งหมดเก้าสัปดาห์เป็นสัปดาห์ที่สิบวันนี้ให้น้องไปอ่านทบทวนให้น้องไปอ่านทบทวนแล้วก็ทำแบบทดสอบ นะคะทำแบบทดสอบส่งด้วยนะคะทุกคนไม่งั้นลูกจะไม่มีคะแนนเก็บครั้งที่หนึ่ง สิบคะแนนก็จะหายไปเลยนะคะขอชื่นชมนะคะคนที่ส่งทุกครั้งเลย บางคนไม่เคยเห็นชื่อเลยนะคะก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไรแล้วขอแจ้งว่าในคาบถัดไป ในศุกร์ถัดไปเนี่ยในรายวิชาสุขศึกษาก็มีคุณครูท่านอื่นมาสอนครูชะลอเนี่ยจะสอนแค่คาบนี้เป็นคาบสุดท้ายแล้วก็เก็บคะแนนของครูทั้งหมดส่งต่อให้กับคุณครูท่านต่อไปเพื่อที่จะตัดเกรดเพราะฉะนั้นถ้าลูกไม่ส่งอะไรมาให้คุณครูเลยครูก็ไม่รู้จะส่งต่อให้กับครูท่านใหม่อย่างไรนะคะ อย่าลืม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขียนลงในสมุดแบบฝึกหัด วิชาสุขศึกษาเป็นสมุดปกอ่อนเล่มเล็กเขียนทุกครั้งที่เรียนมาสัปดาห์ที่หนึ่งวันที่เท่าใดสัปดาห์ที่สองวันที่เท่าใดอย่าลืมว่าของครูเรียนทุกวันศุกร์เท่านั้นอย่าเขียนให้ผิดลงวันที่ให้ผิดนะคะน้องป สี่แล้วต้องชัดเจนวิชาไหนเรียนวันไหนของครูเรียน บางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าในแต่ละวิชาเรียนวันไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นฝากคนที่ดูแลพ่อแม่ผู้ปกครองที่น้องอยู่ที่บ้านช่วยดูแลนิดนึงนะคะช่วยดูแลนิดนึงเพราะว่าถ้าลูกไม่เรียนกันแบบนี้คิดว่าอยู่บ้านสบายไม่ทำอะไรเลยน้องจะเอาความรู้ที่ไหนอย่างน้อยๆลูกเข้าเรียนนะคะแล้วก็มีงานส่งคุณครูก็จะมีคะแนนนะคะเราก็ต้องทำไปตามสภาพถ้าเราไม่ได้เจอกันในห้องเรียนแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีการสอนระบบระบบใหม่ก็คือการใช้ซูมก็คือเราจะเห็นหน้ากันหมดเลยแล้วก็เราจะสามารถที่จะ ซักถามนะคะชี้แนะพูดคุยกันได้นะคะมีปัญหาอะไรใครซักถามก็สงสัยก็เหมือนกับอยู่ในห้องเรียนทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมอ่านทบทวนแล้วก็ส่งข้อสอบทุกคนนะคะถ้าไม่ส่งก็ไม่มีคะแนนและถ้าส่งหลังวันที่ห้านะคะคุณครูก็จะตัดคะแนนเลยนะคะน้องก็จะต้องมาแก้ตัวกันใหม่อีกถ้าไม่ส่งเพราะฉะนั้นฝากผู้แม่ผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ลูกอ่านการบ้านทบทวนเนื้อหาทั้งหมดแล้วก็ทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ